โอเค สวัสดีครับ ก็มากลับ มาต่อนะครับกับ คลิปสอน Cinema โฟร์ดี นะครับ อันนี้เป็นชุด Workshop นะครับ โอเค ก็หลังจากคราวที่แล้วเราได้นาฬิกามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ Material นะครับ ไอ้เรา group Object ไปก่อน นะครับ แล้วก็ ตั้งให้มันอยู่ตรงประมาณ ศูนย์ศูนย์นะครับ โอเค แล้วก็มาใส่ Material กันนะครับ อันนี้ถ้าอะไรครั้งเดี๋ยวนี้มันโอเคแล้วเราก็กดเป็น เอ่อ Polygon นะครับ อ่ามาต่อนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะทำตัว นาฬิกาก่อน หลักก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ใส่ Object นะครับ เดี๋ยว Object ผมก็มีอยู่นะครับ ก็เป็น Object ประเภทสำเร็จรูปนะครับ ตัวตัวนี้แล้วกัน นะครับจะเป็น Object ตัวนี้นะครับ เป็นเม็ด เป็นเหล็กๆเหมือนทองแดงนะครับ โอเค ผมก็ใส่ Object ไปนะครับ วิธีการใส่ก็คือใส่เข้าไป นะครับ ที่ Object ตัวนี้เลยนะครับ ใส่ Object ละ พรีวิวดู เดี๋ยวจะพรีวิวดูนะครับ โอเค เพราะมัน หยาบไป มันยัง ยังหยาบไปอยู่ เดี๋ยวผมก็จะลดให้มัน เล็กลงนะครับ การตั้งค่า material นะครับ ผมให้มันเป็น คิวละกัน เป็น เป็น โอเคไหม อ่า นะครับ อ่า แต่ผมว่ามันยังหยาบไปนะครับ ผมจะเริ่ม จะให้พวกนี้มันเล็กลงนะครับ ก็เอาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ สิบแล้วกัน โอเค ก็มี texture หยาบๆหน่อยนะครับ ผมไม่อยากให้มันแบบ ม ประมาณนะ แล้วผมก็เสร็จแล้วผมจะทำตัวนี้ เป็นอีก material หนึ่งนะครับ ก็ correct new material นะครับ ผมทำเป็นสี เอาสีอะไรดีสี สีส้มดีกว่า อันนี้ก็คือแล้วแต่เราเลยนะครับอันนี้ผมก็เสร็จแล้วก็ไปที่ตัว clock นะครับ ไปที่ตัวให้เป็น polygon นะเลือก select polygon นะครับ เลือก นะ พอแล้วเราเลือกเนี่ย อันนี้เป็น object object ที่ทั้งหมดนะครับ เราให้เอาเราเลือกที่ตัวอยากให้ตัวเนี้ย อันนี้คือ polygon ตัวนี้นะอยากเอาตัวนี้มาไว้ด้านหลัง polygon ตัวนี้นะครับอ่า พอเราเลือก ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่าก็คือ สี ของตัวนี้ก็จะไม่ตรงกันนะครับเราเปลี่ยนสีต้องเปลี่ยนสีดู สีเขียวดีกว่าเห็นชัดเลยนะครับ นะครับ อ่ะก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวที่เป็น object อยู่เดียวกันแต่ตัวที่เรา select เนี่ยก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเอาสีแดงดีกว่า เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนดูดีไหม อ่าประมาณนะคร่าวๆนะครับ อ่าตัวระฆังตัวนี้ ตัวนี้ผมเอาสี เอา material แล้วกันนะครับ เอาสีอะไรดี ก็เราแต่ชอบเลยนะครับ ชอบไหนก็เราอยู่ที่ดีไซน์เรานะครับนี่ผมก็เลือกไปมั่วๆอันนี้ก็เป็นอยากให้มันมี reflective นะครับ อ่าสักนิดนึงอ่ะ แต่ แต่ไม่อยากให้มันชัดมากก็ เบลอหน่อยนึง โอเค ก็เอาใส่ตัวนี้ โอเค เอาให้มันส้มนิดนึงดีกว่า ดูซิเป็นไงบ้าง อ่ะ สิอืม คร่าวๆนะครับ ก็พอได้อยู่ <laughs> โอเค ผมก็ใส่มั่วๆนะครับ เอาเข็มอะไรสีอะไรดีอะ เอาเข็มสีดำแล้วกันนะครับ ก็เลือกขึ้นมา ผมก็เลือกสีนะครับ เป็นสีดำนะครับ ไม่ต้องมี reflective นะครับ ทั้งเข็มยาวเข็มสั้น แล้วก็ลากใส่ไปอย่างนี้นะครับ พอเสร็จแล้ว เข็มทั้งสองเข็มจะเท่ากันนะครับ ไม่ต้องการให้สีดำเหมือนกัน อ่า ตัวตัวอักษร ตัวอักษรสีอะไรดี สีเหลือง ออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อย นี่ก็อยู่ที่ตามชอบเลยนะครับ ชอบอันไหนก็อันนั้นนะครับ ตอนนี้ผมเอา สีเดียวกับตัวนี้ โอเค ง่ายๆ การใส่ material นะครับ โอเค เราก็ได้ material คร่าวๆมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมตั้งเป็น cube ให้เหมือนกันนะครับ โอเค นี่ผมตั้งเป็นแน่นดูดีกว่าจะได้เหมือนกัน อ่า ก็จะได้เนี่ยการใส่ material นะครับ ง่ายๆ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ โอเค เสร็จแล้ว มันก็ยังดูด้านๆอยู่นะครับ ผมก็จะใส่ พื้นไปนะครับ แล้วก็ใส่ material ของพื้นไปเป็นสีขาว นะครับ แล้วก็ใส่ background เอาเป็น เอาเป็น sky ดีกว่า เพื่อให้แสงด้านรอบมันสะท้อนกันไปด้วยนะครับ ลอง render ดู โอเค แต่ผมไม่อยากให้มันมีขอบดำอย่างเงี้ย ผมก็จะสั่ง ผมก็จะ tag มันเพื่อจะลบขอบดำตรงระหว่างแนวเส้นสายตานะครับ อืมแล้วก็ครบไป อ่าเห็นแล้วฮะ ตัวนี้ผมว่ายังขาวไปหน่อยนึง เป็นสี ส้มๆหน่อย สะท้อนมัน อ่า พอได้ พอได้อยู่ อ่า เสร็จแล้ว ผมก็จะเพิ่มแสงนะครับ อ่า Infinity Light ละกัน นะครับ แสงเหมือนแสงพระอาทิตย์นะครับ ก็จะจัดทิศทางแสงก็ด้วยหมุนมันนะครับ ดูเห็นว่าเส้น เส้นนี้คือเส้นที่แนวแสงลงนะครับ แล้วก็จัดมัน หลักๆก็ สี่สิบห้า องศาโดยประมาณนะครับ ห้าองศาโดยประมาณ นะครับ แล้วก็ท็อปอีก สี่สิบห้า องศา โดยประมาณนะครับ โอเค ก็เป็นแสงหลักนะครับ อ่า แล้วผมอยากให้ตรงนี้มีเงาด้วย Shadow ก็มี Shadow ด้วย โอเค อ่า ได้เงาละ นะครับ แล้วก็ พอเงาเสร็จแล้ว แต่มันเงาเนี่ย เดี๋ยวดูนะครับ เงาด้านหลังเนี่ย มันยังแบบ มันยังแข็งๆนะครับ ผมก็จะให้มันมีเกิดการสะท้อนนะครับ ก็ render นะครับ ก็สั่ง Effect จี ไอ นะครับ Global นะครับ ก็เดี๋ยว Global มาสอนกันที่หลังนะครับ โอเค แล้วก็ อยากให้มันมี Ambient Occlusion นะครับ Ambient ก็คือเงาที่ ที่ขอบ ขอบของเวลาวัตถุเนี่ย มันจะมีเงาเหมือนแบบ เพื่อให้มันเน้นว่า เข้มขึ้น มันไล่โทนเงานะครับ อ่า ผมก็จะซักตัวขอบตัวนี้ผมให้สัก ยี่สิบแล้วกัน แม็กซิมัมมันนะครับ คือไม่เกินนี้ ยี่สิบ เซนนะครับ โอเค ลองดูซิ เป็นยังไงบ้าง ออกมาเป็นยังไงบ้าง โอเค พอ global มันก็จะ render มากขึ้นเนี่ยครับ ก็จะมีแสงสะท้อน มีเงา ก็ น่าจะพอได้นะครับ ก็ คร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่าฮะ ไม่รู้เร็วไปไหม <laughs> ก็ลองให้เห็นภาพคร่าวๆนะครับ ถ้าอยากว่าเร็วไปเดี๋ยว สอนทำในรายละเอียดนะครับ อีกทีหนึ่ง ทำให้เห็นภาพ อันนี้ผมทำให้เห็นภาพดูนะครับ ที่เหลือก็คือเราก็มาจ้างจัดสี ตัว Material เนี่ย เอ่อ ได้ว่าผมใช้เวลา ค่อนข้างเยอะในการทำนะครับ ในการทำ ทำ Material เนี่ย อาจจะ <laughs> เผื่อๆผมทำเป็นวันนะครับ ก็คือให้เห็นภาพว่า เออ ประมาณนี้นะครับ อยากให้คนเห็นภาพว่า เออ ประมาณนี้มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ สำหรับการ ใช้งาน Cinema แค่นี้ท่านก็คงจะแบบ เออ พอได้ พอนึกภาพมันออกนะครับ ว่า เออ มันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ทำแค่ แค่ดูให้เห็นภาพรวมนะครับ โอเค ก็ render มา ก็ ที่เหลือก็ อยู่ที่การใช้งานนะครับ จัด material นะครับ แล้วก็ตัว ใส่รายละเอียดเข้าไป การเงาเฉดนะครับ พวกเอ่อ สเปกตรัมนะครับ ก็จะช่วยทำให้เอ่อ สามมิติเนี้ยดูเหมือนจริงมากขึ้นนะครับ โอเค ก็ ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไงก็รายละเอียดเดี๋ยวก็ จะไม่ได้อธิบายเป็นข้อๆนะครับ ก็เป็น อันนี้จะเป็น Workshop แรกก็เพื่อเห็นว่า เอ้ย สุดท้ายแล้วจบงานมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ก็ ขอบคุณที่รับชมมานะครับ อาจจะ ไม่รู้ว่า จะพอเข้าใจ บ้างไหมนะครับ โอเคครับ งั้นก็ สวัสดีแค่นี้แล้วกัน ก็อย่าลืม Subscribe นะครับ ก็จะขึ้นที่มุมประมาณตรงนี้มุมบน นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หรือกดไลค์นะครับ ก็ขอเป็นพระคุณอย่างสูง โอเคครับ สวัสดีครับผม